โอ้กินให้หมด
ฝนตกบอกเมื่อคืนอ่ะ
ยังเลย
อืม ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ บ้านเราฝนไม่ตก ชมพู มาโชว์หน่อยสิ แล้วมันแซมด้วยอะไร สวยเนาะแปลกเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็สวยนะพี่แปลก
อืมเอามาโชว์สิอันนี้สีแปลกสีธรรมชาติเหรอ
เต้จ้ะ สีเคมี
ไม่ทางนี้มันจะนิ่มดีเนาะ
โซเกียก็จะสาย
เออนิ่มสวยมาก
โบ โบโตเหรอ
พูละออเลย สวยมากเลย
เนี่ยสีคิวนี่ก็เหรอ
บ้านนู่น
เนี่ยสวย
ให้พี่เขาดูมาก่อน นี่สรงช้าง
อ๋อเออนี่ก็สวยมากๆเลยสรงเชิงช้าง เนื้อแน่นหนาด้วยเนาะ
อันนี้ก็เหรอระบ
อันนี้ลายอะไรแปลก
ใบไม้ค่ะ
ๆลายใบไม้ งานที่นี่มีแต่นิ่มๆนะ
จับไป อันนี้ก็เหรอ เห็นสรงตีหวานได้ยังคะ
ยังเลย ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยตัวนี้ก็สวย งานสวยเยอะ
คือตินพอมั้ย
เออมีหลายผืนเนาะ
หวานไปไหมพี่
สีสวยๆ ให้ดู หวานอยู่
ในบ้านค่ะ
สรงมัดหมี่เราเรียกสรงอะไรแบบนี้
สรงซื่อๆนี่แหละค่ะแต่สรงหวาน
สรงซื่อๆไหมบ้านบวกไหมจุนเนาะ
ในบ้านพุ่งยืนค่ะ
อ๋อพุ่งยืนเลยเหรอโอ้สนใจไหมบ้านพุ่งยืนโอ้เนื้อหนาด้วย
สรงสีหวาน
เดี๋ยวลูกค้าทักมา
คืออันนี้
อันนี้ก็อันนี้พุ่งยืนเหมือนกันเหรอ
จ้าเนี่ยคู่เขา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวยังไงก็มีคนทักมาเดี๋ยวจะ
จ้า
สอบถามให้ สวยจังเลยเยอะแยะเลยไปหมด
เลยลูกนะ
เมื่อคืนฝนตกเนาะชุ่มฉ่ำเลย
จ้าฝนตกเลยมันนี่นะ
คุณยายมาจากไหนคะคุณยาย
มาจากอำเภอลำดวนจ้า
ลำดวนลำดวนงานเยอะมากๆเลย โอ้คุณยาย
เลือกดูก่อนนะจ้า
สวยจังเลยบรรยากาศเย็นสบายขายได้ไหมวันนี้คุณยาย
จ้า ขายได้ยังขายยังไม่ได้สักผืนเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวก็มีแหละพอดียังเช้าอยู่
จ้า
คุณยายมาจากไหนคะคุณยาย
อำเภอศรีขอรภูมิมันจารพัฒจ้ะ
อ๋อจารพัตงานสวยอยู่แล้ว
จ้า ของจารพัฒเลยจ้ะ ร้านหนักมือ
โอ้ย
ต้มก่อน
ถ่ายความสวยงามหน่อย
ต้มก่อน
อันนั้นสวยจังเลยคุณยายแปลกมาก
พัตบองเยอะไปจริง
ฮะ อยู่มองอ้อยหมื่นแต่ละอ้อเลยแปลก
พัตบอง
เคย เป็นงานอะไรแบบนี้จ๊ะ
งานพัตบอง
พัตบองมาจากเขมรเหรอ
ใช่
อ๋อ
เป็นไม้แท้เลย
ผ้าไหมของเขมรเหรอ
จ้ะ
เออแปลกมากเลยทอมือเหรอ
ทอมือ
แปลกมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวกางให้ดูก็ได้
จากกลางให้
เดี๋ยวไปใส่ เมื่อคืนสุดท้าย
ก็
นี้ได้ไหมคะ
สวยมากเลย มาจากเขมรเราเป็นไหมบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ทอมือ
ทอมือใช่ค่ะ
อืม
จับมือนะ
อือฮึ ขอจับหน่อย
ใช่ค่ะ
ทำไมนุ่มจัง
อันนี้ยังไม่นุ่มนะคะ
อ๋อถ้าซักก็จะนุ่มกว่านี้เนาะ
จ้ะใช่ นุ่มนิ่มเลย
มาจากเขมรเนี่ยนะ
จ้า
ไหมบ้านพุ่งยืนเลยไหม
จ้า
โอ้โหสีธรรมชาติจากขวาว คุณยายงานสวยอยู่แล้ว งานก็เยอะด้วยจากขวาว อันนี้ก็ละอ๋อ
นี่สนุกละอคน
เวียงยิดเลิกมีทางใจนะสวยอันนี้โมไปเจนอันนี้แสดงผ้าคลุมไหล่แล้วคุณยาย
งึดเนียงมือ อาเต้พาไหมไอ้นานาง
สวยเนาะ
จ้า เบอร์มือคุณ
แปลกเตอ
เบอร์มือ
3,500สวยมากๆเลยเผื่อว่า FC สนใจ ละออเลยละออละออแปลกจริงกี
จ้า
เป็นไหมบ้านใช่ไหมคะคุณยาย
เรียบไทย จ้า
จับตัวนิ่มหลัง
จ้าเกิดใหม่บ้านในนี้จ้า
โอ้ยละออละคันใหญ่ สปวดละอละออแล้ว
จ้าติ้งตัวลวกลาโกนทายตารูปโต
จ้าหนูยังไม่เคยได้ซื้อเลยแต่หนูก็ซื้อตุนไว้เยอะคุณยายเดี๋ยวรอให้มันดีขึ้นก่อน
จ้า อ๋อจ้าจ้า
หนูทำไว้ให้เดี๋ยวเขาก็มาหาซื้อคุณยายเองแหละ
ค่ะค่ะ
ละออคลัง
ทายรูปนายละออกหลังมันนึกนาละออ
เอ้ยยายก็ละออดิเคนียให้สบดละออ
ตำปวดล้อนะเจ้าแต่ยายจักต่อบาด
ใจจ้าก็ละออตามจ้าให้หนอ
โอ้ก็ได้ละเจ้าหน่อย
ละออแต่ตังมัดเคนีย
ได้จ้าละจักจักต่อบาด
จ้าโตโนแข็งแรงกันโอยเต
เอ้ยเราคุยแต่
เราก็สวยในแบบของเรา
คุยแต่มาบอนอย่างเอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวเคยถ้าจักกระบอกตัวหนำน้องตะโกนเจ้า
<laughs>
จักจัก
จ้า
จัก เนี่ยค่ะ จัก
จัดโตจัดโมเวลเงือ
จักจักจักเข้า
<laughs> อันนี้ผ้าแบบไหนเนาะแปลก
อันนี้ฝ้าย
ๆอ๋อผ้าฝ้ายเออก็สวยเหมือนกันนะ มือ โอ้ละออเนาะ
อ๋อมือสั่น
สวยสวยสวยจะนับ
จ้า
ละออคลังสวยจะนับ
จ้า
เออ สวยจังเลยสดใสสี
จ้า
สวยมากเลย อันนี้โมปิคนาโน
ใจทับตูมจ้า
ทาตูมทาตูม ทาตูมก็สวยไม่ย่อยนะทาตูมนี่
แต่นี่มันจะสวยแต่เสื้อผู้ชายจะตรงใหญ่ด้วย มาเป็นคู่กันจะสวย มันบ้าง จ้ากินมาจังหนูโอ้โอ้ย
จ๊ะเอ๋
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวยจังเลยโอ้ผ้ามาแล้ว ผ้าคลุมไหล่นี่ใช้ดีสวยสีหวาน นักเรียนนู่นสวัสดีพี่เขาด้วยลูก วันนี้ลูกสาวมาด้วย
มาด้วยเหรอ สวยเหมือนคุณแม่เลย
ป้า
ค่ะ
โอ้
สวยงามค่ะ
สวยงามฟ้าสวัสดีป้ายังลูก
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้พาลูกมาด้วยจ้ะ
ลูกสาวเหรอ เออลูกสาว
คุณแม่ยังสาวอ่ะดูสิเช้งเช้งอยู่เลย
แม่ แม่ยังสาวเจ้า หูนฤมลเออนฤมล
สวยสวย ใหม่มาใหม่ ผ้าครามมาใหม่สวยมากๆค่ะ
ความแท้
ครามแท้สวยมาก
เป็นไหมบ้านเนี่ย
ของหนูก็ยังอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
แต่ก็สวยเหมือนกันอันนี้ก็สวยอันนี้มาใหม่
ค่ะสวยคนละแบบ
ถ่ายกัน
ค่ะ มาใหม่
มาใหม่สวยสวย
เชิญเลยค่ะชอบแบบไหน ทักมาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงเยอะเนาะขายยาก
ค่ะ
งานสวยๆก็ยังมีอยู่เยอะ
ค่ะ ค่ะผ้าโฮมสีธรรมชาติสีเคมีสวยมากๆเลย ตัวนี้สวย ถ้าเอาไปใส่เองเหมาะมากเลย
สีธรรมชาติเหรอ
อันนี้เหรอคะ
จ้ะ
สีเคมีผสมธรรมชาติ
อ๋อ
บางตัวมันก็ใช้ได้อย่างนี้ เป็นเคมีนะ สวย
สวยแปลกเนื้อก็งานก็สวยด้วยนะ
ค่ะเป็นไหมบ้านนะ สวย เชิญเลยนะคะ
สวยมากเลย สวยสวยสวย โฮลเปรขนองลายประ
ได้อะไรไปบ้างแล้ววันเนี้ย
สวยทุกสีสัน
ส่งที่ไหนล่ะคุณ
พี่ซ้าย
อะไรจ๊ะ
เตียงไม้มาใหม่เนี่ยมาจากไทยด้วยพี่สาว
ไหน
แต่รู้ติด
กระนิวจะกระนิวเหรอ
ไหมตีเกลียวเข็นเกลียวอ่ะสองเส้น
อ๋อหมายตีเกลียว เผื่อลูกค้าสนใจ
นางสวยมากพี่
วันนี้ อ๋อมีน้านางด้วยเหรออ่ะโชว์
เดี๋ยวหนูเกี่ยวข้าวกับเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูนะจ๊ะ พี่ดูนาง
อุ้ยสวยมากเลยหน้านางอ่ะอลังมากเลย
ห้ามถ่ายโดนแว่นดำนะ
โอ้โหสวยจริงๆโอ้ยยังไม่ได้พันด้วย
ห้ามให้เห็นแว่น ห้ามให้เห็นแว่นดำนะ
ไม่ได้ถ่ายคนดอกถ่ายเฉพาะงานผ้าสวยมากๆเลยอ่ะอันนี้ด้วย คืออยากเห็นหน้านางไม่ใช่อะไรหรอก
นางเดียวกัน
เหรอ
อันนี้ตัวเฮดอันนี้มัดทั้งพื้นเลยอันนี้จะมัด
เขาเรียกอะไรนะลายอะไรนะ
ยังเห็นเหมือนตัวเฮชอ่ะ
อุ้ยทำไมเขาทำได้สวยมากเลยมันเป็นงานตีเกลียวใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้สวย หน้านางก็สวยด้วย ยังไม่ได้พันชายอีกแล้ว อ่ะอลังมากเลย
อันนี้ลายหัวใจทศกัณฐ์
ลายหัวใจทศกัณฐ์เหรอ
มันเหมือนหัวใจไง
ช่วยเยอะเลยจ้า ช่วยซื้อผ้าไหมหน่อย เอาอีกมีไหมใหม่ๆ
มีค่ะลาย อันนี้ลาย บ้อง ต่อระบ
อุละอออะไรนี่
มันมาทาบองบองทาตา
อันนั้นสีธรรมชาติหรือเปล่าข้างหลังเองอ่ะ
อันนั้นชาติเรียบของสามตะโก
สวยมาก ธรรมชาติธรรมชาติโอ้อันนี้ทำไมหน้ากว้างจัง
อันนี้มันโชว์แบบ
กี่เมตร
ไม่ก็ปกติมาตรฐาน2 เมตรเนาะอันนี้มันเกินไง
เออแต่มันอันนี้ให้กำไรมาเหรอ
อันนี้คือโชว์เกินมาก
โอ้โหสวยมาก แก้วชิงดวงลายใบไม้ใช่
อันนี้ผ้าเกิน2 เมตร
ใช่เกิน
30 เซน เกิน2 เมตร มีนาคล้อมพุ่ม
อันนี้คือสีธรรมชาติน้อยนั่น
สีธรรมชาติเหยียบหกด้วยนะสามตะกอแต่เหยียบหก
โอ้เหยียบเหาะโอ้โห
จ้ะ
งานสวย เอออันนี้ก็สวยอีก
อันนี้ไหมบ้านลายโบราณ
ไหมบ้านด้วย
จ้ะอันนี้ไหมบ้านลายโบราณเจ้าหกเรา
อ๋อ หน้านางก็สวยด้วย งดงามอลังการงานสร้างเท่าไหร่ตัวนี้ แปลกดี โอ้สวยงามอีกแล้ว สวยมากๆโอ้โห ลายโหลเพราะไหมบ้าน พวกไม้เจอ ใจโอ้โหสี สวยมากทักทายมาได้นะจ๊ะ โอ้โหหน้านางโคตรอลังเลยอะ วันนี้มีแต่งานที่สวยเลยนะ อ่ะพอแล้ว4 เมตรผ้าสมปักภูมิใครสนใจทักทายมาได้ นี่ก็สมปักภูมิ
4 เมตรจำปักปูอันนี้ลายดอกหลวงชัย
ดอกอะไรนะหลวงชัยใช่ไหม
ดอกหลวงชัยอ่ะลายชื่อมงคลเลยนั่น
สวยมากๆเลย
ใช่
งาน4 เมตรเนาะ
จ้ะ
ต้องค่ะ สมยังไม่ได้อาบน้ำยาถ้าอาบจะพริ้งมากเลย อ่ะโชว์ตัวนั้นด้วย วันนี้สมปักภูมิที่สวย
อันนี้เกล็ดพญานาคสีเขียวนั่นเกล็ดพญานาคสีชมพู
อ๋อคนละสีกันใช่ไหม
จ้ะ
อุ้ยหน้านางสองชั้นอลังมาก
นานางสองชั้นทุกอันจ้ะแต่เป็นจำปักภูมิ
เหรอ แต่อันนี้หน้านางสวยมากๆเลยอ่ะ สวย <laughs> สนใจทักทายมาได้สมปักภูมิเอาไว้จีบหน้านาง สวยมากๆเลยค่ะใครสนใจสีธรรมชาติใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
หน้านางชายคลุยด้วย
อันนี้เหยียบเหาะด้วย
เหยียบเหาะอีกต่างหากงานสวยเนื้อแน่นมาก
มีเหยียบเหาะมีแบบไม่เหยียบเหาะ
ๆอันนี้เหยียบเหาะอันนี้ก็เหยียบเหาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เหยียบเนี่ยมันจะเป็นลายตารางลูกแก้วนี่ไงนะเห็นไหม
โอ้สวยมาก ใช่นี่มันเป็นเหยียบเหาะ
นี่
งานพับเอวสวยมากๆเลย
นี่นี่นี่ สามตะโกเหยียบเหาะ
โอ้ยงานอลังสวยๆมากๆเลย
อันนี้ขมิ้นกับขนุน
อ๋อเหรอ
เหลืองใช่น่าจะเป็นครั่งกับกระหู
ช่างกับประหูด งานเหยียบเหาะหมดเลย สวยมาก
มันนิ่ม
อืม
แล้วมันหนาก่อนก็
ใช่ สวยมากมากมาก
ลายพัดสลัด
อุ๊ยสวยมากๆเลยอ่ะ
เรือสุวรรณ
โอ้ยแต่ยังไม่ได้พันชาย เรือสุวรรณหงส์เรือ อุ๊ยอยากได้มากๆเลยอ่ะสีอ่ะ
นี่จะ
สวยจริงๆเลยอ่ะ
เนื้อผ้าคูณ50แน่นเปี้ยเลย
อืม สวยมากเลยงานหกตะกอใช่ไหม
6 ตะกอคูณ50
สีชมพู เอาร่วม เอาร่วมได้เท่าไหร่
แต่นี่เป็นเขตที่ใคร เคยซื้อของเหน่งไหม มันนามสกุล
ฮัลโหล
จ้าสวัสดีจ้าอุ้ยได้เต็มไม้เต็มมือเลย
ฝากเขาฝากไปขายจ้า
แล้วไอ้คนโต
คนโตกลับไปกรุงเทพแล้ว โอ้ยสีหวานมากเลย มีกระเป๋าด้วย งดงามงดงาม เอ้านึกว่าใคร อ๋อ สวัสดีจ้า
มาค่ะ
เฮ้ย
สวยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ลูกสาวบอกหรือใคร น่ารักมากโอ้ยสีหวาน
มีมา
นู่นลูกเขาหิวข้าวก็เลยอยู่นานไม่ได้
โอ้สวยจังเลย
ตาสวัสดีป้าเขายังลูก โอ้สูงสูง เนี่ยนะเออสวยดีนะ เป็นสีอะไรนี่
สีโทนยังไงอะ
สีโทนเขาเรียกไม่ใช่สีธรรมชาติเนาะ
ลาย ใช่ค่ะไม่ใช่สีธรรมชาติค่ะ
โอ้สวยแปลกดีเว้ยเออมีสองสีนั่นน่ะ
ใช่
สวยลายนกยูงน่ารักมากๆเลยค่ะ
สวยมากค่ะ
สวยเอาตัวนั้นด้วยพี่โชว์ตัวนั้นด้วย
ตัวนั้นด้วยใช่ไหม ใช่มาสองสีเลยค่ะน้องนั่งก่อน คนสวยนั่งก่อน
แม่ทำงานก่อน โอ้สวยมาก
สวยค่ะ นี่แหละมาใหม่
สีสวยมากเลยอ่ะ
นี่แหละมาใหม่น้องทราย
มาจากที่ไหนนี่ขวาบอก ที่ว่า
ต้องถามเขาแบบน่าจะใช่มั้ง
อ๋อน่าจะมาจากนู่น มาจากสวายผ้างาม ผ้างามคุณภาพแบบนี้แน่นๆแบบนี้ สวยจังเลยสีสวยอ่ะ โอเคจ้ะโอ้ยขนาดถ่ายแนวนี้สวยมากๆเลย
ถึงได้บอกว่าสวยมาก
โอ้สวย
อันนี้ตัดไม่ได้
คุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะนางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีแล้วรอบหนึ่งคุณยายไม่ได้ยิน
จ้า เราขายผ้ามะเกลือให้ยายหน่อยนั่น
กำลังหาเงินซื้อ
ผ้าดำมะเกลือ เอาติดผ้าไหม
อาฟัด
นางก็เอาไปลดให้อยู่
แป๊บนึง อันนี้งานอะไรคะคุณยายนี่เท่าไหร่เนี่ย
แต่สีสวยเนาะ อันนี้งานคราม5,500
ไอ้ยะไอ้ยะ สวยนิ่มมากๆเลย
อันนี้ นี่เชิงอยู่ทางนี้
อ๋อเชิง
เป็นลายเต่าทอง
อ๋อ เดี๋ยวหนูกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะ
<laughs> นางก็อยากนุ่งนานแล้ว
อยากได้หนูอยากนุ่ง
นี่อยากนุ่งตรงนี้นี่อยากนุ่งตรงนี้ก็นานแล้วนี่
เหรออันนี้ก็สวย
นี่สอง
อยากได้ลายแบบนี้แหละสวย
อันนี้เต่าทอง
ยังไงต้องหาใส่ได้อยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้
<laughs>
ต้องใส่ตอนนี้แหละอย่า
ยังไม่นานเดี๋ยวก็ได้
ต่อไหลตกกับป้าสาว
<laughs> เล็งไว้เล็งไว้อยู่
อันนั้นลายตะขอ
ลายตะขอนิ่มมากเลย
อันนี้ลายแดงขายหน่อยนั่น
ลายแดงเหรอ
ลายของสีลายของสำโรงทาบได้นี่แต่มันมีสองสีได้นี่
อ๋อเหรอ อ๋อทำไมมันเป็นไหมบ้านหมดเลยเหรอคุณยาย
เป็นไหมบ้านเลยแหละนี่เป็นสองสี
อ๋อลายแดงอ๋อสองสีทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
นี่ มันหมดก่อน
อ๋อ
สองสีนี่
ลายแดง เผื่อว่าใครสนใจ
ใครสนใจลายแดงของป้าสาวอันนี้ก็สวยได้นี่25 นะ
เพราะว่าเขาอยากเห็น เนี่ยหนูกำลังนั่นแหละ
อันนี้สวยเลย
กำลังให้เขาดู
อันนี้25สีสวยของป้าสาว
สีสวยมาก ผ้าเสาคุณภาพอยู่แล้วโอ้เชิงสวยด้วย
25 เชิงสวยด้วย
งานเหยียบเหาะ โอ้เอาไว้ต่อตีนหมดหรือยังไงอันนี้ ทำไมมันสั้นๆล่ะคะคุณยาย
อันนี้ต่อไม่ต่อตีนกันนุ่งได้
อ๋อ
ชอบอันนี้แต่แพงจัง เอาไปนั่น
<laughs> สวยๆลายดำ
อันนี้ลายดำ
นี่แต่เหยียบเหาะใช่ไหม
จ้าเหยียบเหาะจ้าผ้าปลาเสามีแต่เหยียบเหาะ
เหยียบเหาะหมดเลย
เหยียบหัวสวย
อันนี้พวกผืนเท่าไหร่คะ25หมดเลย
จ้า
เดี๋ยวมีคนทักมาเพราะมีคนให้มาถ่ายอยู่ น่าสนใจ
นี่ลายตะขอนะลายตะขอสีธรรมชาติ อันนี้ผ้าคราม
พระครามพระคราม
สีมันแดง
มารื้อของคุณป้าโดยเฉพาะ อันนี้เหมือนของโบราณเลยเนาะ
นี่ของโบราณ
อืม อันนี้เท่าไหร่คะคุณป้า
อันนี้2,500เหมือนกัน
2,500ลายแปลก
ยืนไหมบ้าน
อืม
ทำแปลกกว่าเขา
ไหนนะ600บอก
เอาไป700 850 ได้นี่ตัวนี้850ได้700เอาไป
โอ้ร้อนมากเลย
ซื้อไอ้ที่ป้ามันสีตกที่ซื้ออันก่อน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันซีด
ตัวนี้นานแล้วไม่ตกหรอกตัวนี้
สีธรรมชาติ ที่ซื้อป้าไปนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่นั่นก็ซื้อของคุณตี
เผื่อมีคนสนใจ
หมักโคลน
อันนี้หมักโคลน 2,500
จ้ะ 2,500
หนูไปแล้วคุณยายลูกเขาหิวข้าวหนูเดี๋ยวยังไง
จ้ะ ลูกหิวข้าววันนี้มากับลูก
ทักมาทางนู้น